รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เรายังเดินทางล่องทั่วเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นแต่เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ แล้วก็มาสรรหาของรับประทานอร่อยๆที่ทำให้คนญี่ปุ่นเขามีอายุยืนนาน วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองทาคาชิโฮนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามมาก และได้มานั่ง ในร้านอาหารที่อยู่บนหุบเขามีแม่น้ำลำธารสวยงามอยู่ด้านล่างนะคะ อากาศเย็นมากนะติดลบเลยทีเดียวนะคะดิฉันอยู่กับคุณรุ่งนภาคำพยานะคะ หรือว่าพี่ตุ้ยซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศญี่ปุ่นค่ะพี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องชมพี่ตุ้ยจริงๆว่าเป็นหัวหน้าคณะที่พาเรามาในที่ที่ unseen จริง ๆ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วแค่มองอาหารที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ unseen แล้ว
<chuckles> แปลกตามากเลยนะคะค่ะวันนี้เนื่องจากว่าเป็น
แปลกตามากเลย หนาวนะเนี่ย
เมืองค่ะเมืองที่อยู่ในหุบเขามันก็เป็นถือว่าเป็นอาหารภูเขา
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋ออาหารภูเขาค่ะ
อาหารภูเขาก็เริ่มจาก ร่างกายดีก็ด้วยผักนะคะก็คือผักภูเขานะก็จะมีนะคะจะมีทั้ง
ผักภูเขา
หน่อไม้
อ๋อ
นะมีหน่อไม้นะคะแล้วก็ เห็ดหอม
ค่ะ
ฟักทองญี่ปุ่นเป็นฟักทองอร่อยมากจะเห็นว่าเป็นของต้มทำง่ายๆเลย
โอ้โห ค่ะค่ะ
นะทำ ง่ายๆรับประทานง่ายๆให้การย่อยระบบการย่อยนะคะได้ย่อยอย่างง่ายๆมีไฟเบอร์
ค่ะ นี่คือเหมือนกับเป็น appetizer
appetizer นะคะค่ะ
ต้องทานอันนี้ก่อน
main ของอาหารวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นไก่อบทาคาจิโฮ
อ๋อไก่อบ
ก็คือเป็นไก่
คือ
อบนะคะที่อบทั้งตัวด
ไม้ไผ่พันๆกันูอย่างเงี้ยค่ะ
packaging เขาน่ารักมากนะคะ
เออ พื้นบ้านมาก
ก็เป็น ใช้ฟางที่มีอยู่นะคะมาใช่ค่ะเป็นฟางนะคะแล้วก็มาพัน
ๆอ๋อฟางนะคะ รอบไก่
มาเหมือนกับการทอนะคะอย่างนั้นอ่ะどうぞ開けてください
อ๋อค่ะ ใช่ โอ้โห
เป็นไก่ที่ หมักนะคะ
ค่ะ
ด้วยเกลือ
อ๋อหมักด้วยเกลือโอ้ล้วนเชียว
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วด้านนอกเนี่ยด้านนอก
อ๋อ
ด้านนอกนี่นะคะก็จะมีทาด้วย น้ำมันพริกนะ
น้ำมันพริก
ค่ะพริกเนี่ยสามารถปลูกได้ในเขตนี้แต่ว่าเป็นพริกที่แบบไม่เผ็ดนะเป็นพอให้แบบว่ามีสีสันแล้วก็อาจจะมีรสชาตินิดๆเท่านั้นเองนิดๆนะคะแล้วมันก็ช่วยให้เจริญอาหารด้วยนะคะแล้วก็ไก่เนี่ยอบถึง 3-4 ชั่วโมงเลยทีเดียว
อ๋อเหรอ
ค่ะเพราะว่าเขาจะช่วยให้ไขมันนะคะของไก่เนี่ยมันออกไป
เพราะคนกลัวหนังไก่มันจะมันเยอะอ๋อนี่แปลว่ารีดไขมันออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ 3-4 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ พอรับประทานเนี่ยเนื้อก็จะนุ่มมากเดี๋ยวจะลองนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคเจ้าเสืออาทิตย์กิดาไซ สุโคย ลองดูค่ะ
สุโคย
สุโคยค่ะ
นี่
โอ้สีสันสวยงามนะคะ
อืม
โอ้ได้ยินเสียงกรอบเลย หนังกรอบค่ะ
สุโคย อร่อยมากอ่ะ
นุ่มใช่ไหมคะ
กรอบนอก
นุ่มในค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกนิดนึง
วันนี้เราพบกับไก่อบทาคาชิโฮเรายังมีอีกหลายเมนูที่จะมาทานคู่กับข้าวในกระบอกไม้ไผ่อันแสนสวยงามและน่ารับประทานเหลือเกินจานนี้นะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกับครัวอาเซียนกับการเดินทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกับรายการครัวอาเซียนค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตุ้ยมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
แม่ไหนๆก็มั่นใจอาหารสด CP
แม่บ้านค่ะ แม่ครัวค่ะ
แม่สีเรือนค่ะ แม่ยกค่ะ
แม่ยายค่ะ
คนนี้แม่ทูนหัว
แม่ไหนๆก็เลือกใช้อาหารสดสะอาดจาก CP
เนื้อไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ฮอร์โมนค่ะ
หมูสดที่เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ
ไข่ไก่สดสะอาดค่ะจากไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
แม่บ้านนับล้านมั่นใจ CP CP เติมชีวิตที่ดี